สวัสดีน้องทุกคนนะครับ อี พี นี้ก็ยังอยู่กับพี่ภูมิเหมือนเดิมนะครับ โจทย์ในวันนี้จะเป็นโจทย์จริงจากสนามกำเนิดวิทย์ โจทย์แนวนี้เป็นโจทย์ที่พี่ว่ามันสามารถออกข้อสอบสอบเข้าม .สี่ โรงเรียนอื่นก็ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ยากขนาดนี้นะฮะ โจทย์แนวนี้เป็นยังไง มีเทคนิคในการทำโจทย์ยังไงบ้างนะครับ ควรจะเริ่มยังไงดี เรามาคุยกันครับน้องครับ อ่านโจทย์ดูก่อนเลยนะครับ ทุกคนครับ เขาให้นะครับ x เนี่ยเป็นก้อนนี้ใช่ไหมขี้เกียจพูดแล้วน้องเหนื่อย <laughs> นะนะยาวเกิน y เป็นก้อนนี้ใช่ไหมอยากได้ว่าครับ x บวก y ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยในรูปที่ไม่ติดกลเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลองด้วยตัวเองก่อนได้นะครับ ลองด้วยตัวเองก่อนได้ทุกคนครับ อยากให้น้องเป็นเด็กที่รู้จักเริ่มต้นด้วยตัวเองนะครับ การที่น้องจะสามารถทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้ทำคะแนนได้ดีนะครับนะ หรือว่าเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นได้เนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อน โอเคไหมครับ เริ่มด้วยตัวเองก่อน ลองทำโจทย์ด้วยตัวเองก่อน ลองก่อนได้ น้อง หนูจะทำไง สิ่งที่หนูทำได้คือหนูจะกระจายตัวนี้ อ่า นะครับนะ กลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังและบวกด้วยหลังกำลังสองเอา x มาแทนเอา y มาแทน ขี้ไหลเป็นโลหิตเลยนะครับน้องครับนะไม่ควรครับ เอาไงกับเขานะครับ หลายคนจะเริ่มด้วยการยัด conjugate เข้าไปเลย อ้าวนะครับนะเราไม่ชอบนี่ เราไม่ชอบตัวส่วนติดกลเราไม่ชอบ เราทำไงอ่ะ ก็ยัด conjugate ไปดิพี่ ยัดไปเลย เปี้ยงนะฮะนะใส่เข้าไปปุ๊บนะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะครับนะทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพี่ว่ามันอาจจะยาวไปนิดนึง ก่อนที่เราจะ conjugate อะเสนออย่างนี้ได้ไหมสลายอี root ตัวเนี้ยก่อนได้ไหมสลายก่อน สลายก่อนได้ครับน้องครับ แต่ก่อนที่น้องจะสลายน้องต้องรู้เทคนิคนิดหนึ่งอ่าอันนี้เป็นเรื่องของเชิงเทคนิคละในเชิงเทคนิคนะครับเขาบอกว่าครับน้องครับนะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะครับหนูไปเจอนะครับจำนวนที่อยู่ในรูปของ root ของจำนวนเต็มบวกกับสอง root จำนวนเต็มหรือลบสอง root จำนวนเต็มเนี่ยมันสามารถถอดได้โอเคไหมครับนะพี่ขอเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าสมมุติให้นะครับหนูไปเจอนะครับนะ a บวก b บวกกับสอง root ab อย่างเงี้ยหรือหนูไปเจอ root ของ a บวก b ลบกับสอง root ab เขียนไม่สวยอ่ะนี่ฟ้าบเจอแบบนี้นะครับมันสามารถถอดได้ a b เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ a มากกว่า b มากกว่าศูนย์ด้วยโอเคนะคะมันสามารถถอดได้ถอดได้ใคร อันแรกก่อนตัวนี้จะถอดได้กลายเป็น root a บวกกับ root b อันถัดมาจะเปลี่ยนอ่าจะถอดได้นะครับนะกลายเป็น root a ลบ root b โอเคเนาะได้เนาะได้เนาะได้เนาะอาจจะโน้ตไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าพี่ว่าน่าจะเป็นเทคนิคที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกับมันอยู่แล้วโอเคนะครับเวลาหนูไปเรียนเรื่องเนี้ยนะน้องครับนะอันนี้คือเบสิกนะครับน้องครับนะมันควรจะต้องรู้โอเคนะครับเคลียร์เนาะอ่ะเช่นครับยกตัวอย่างเช่น เอาแบบตัวอย่างคลาสสิกเลยแล้วกันนะครับน้องครับ ยกตัวอย่างเช่นหนูไปเจอนะครับ root ของห้าบวกกับสอง root หก มันอยู่ในรูปของนะครับจำนวนเต็มบวกสอง root จำนวนเต็มจริงไหมใช่ไม่ใช่ ได้เนาะอยากถอด root ออกมาวิธีการถอดเราถอดยังไงนะฮะ เอาเทคนิคพี่ไปใช้นะ หลักการพี่ง่ายๆเลย ให้น้องดูว่าครับ อะไรนะบวกกันได้ห้าคูณกันได้หก อะไรนะบวกกันได้ตัวข้างหน้าตัวเนี้ย แล้วก็คูณกันได้ตัวเลขใน root ตัวเนี้ย อะไร สามกับสองลูกเนี่ยสุดยอดเนี่ยสามสอง สามสองแสดงว่านะครับอันนี้คูณนะครับขออภัยครับนี่สามคูณสองเนาะได้เนาะเคลียร์เนาะ แสดงว่าอีเนี้ย A อีเนี้ย B อีเนี้ย A อีเนี้ย B ถอดออกมาปุ๊บนะเอา root A ตั้ง root B ตั้งได้เลยครับ root A root B อ่าก็คือ root สามกับ root สองเอามาตั้งได้เลย คราวนี้ต่อมาเครื่องหมายที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองก้อนเนี้ยเป็นใคร ให้น้องดูเครื่องหมายที่อยู่ใน root เครื่องหมายมันเป็นบวก อีนี้ก็ต้องบวกเหมือนกันแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยเนาะได้เนาะได้เนาะได้เนาะตัวนี้เนาะเขียนแล้วนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับนะเวลาเราดูดูง่ายๆนะอะไรนะบวกกันได้ตัวนี้คูณกันได้ใน root แค่นี้เองจบเลย ขออีกสักตัวหนึ่ง มาขออีกสักตัวหนึ่งสมมุติหนูไปเจอครับ root ของ เอาเป็นเลขง่ายๆแล้วกันเอาเป็นสิบสี่ครับแล้วก็ลบด้วยครับสอง root สามสาม อ่ะ น้องครับบอกได้ไหมถอดออกมาได้กลายเป็นใครมันอยู่ในรูปของจำนวนเต็มลบสอง root จำนวนเต็มแบบนี้ถอดได้จริงปะ น้องจ๋าใครเป็น A ใครเป็น B เวลาเราดูดูง่ายๆอะไรนะบวกกันได้สิบสี่คูณกันได้สามสิบสาม สิบเอ็ดกับสามเยี่ยมมากน้องครับนะเนี่ย สิบเอ็ดบวกสาม สิบเอ็ดคูณสามชัดไหม ชัดชัดเปี้ยเลยเห็นไหมครับน้องครับนะเพราะฉะนั้นถอดออกมานะ root สิบเอ็ดเอามาตั้ง root สามเอามาตั้ง หลังจากนั้นเครื่องหมายที่อยู่ตรงกลางระหว่างมันสองตัวเนี่ยดูเครื่องหมายจากใน root ก็คือลบจบ งั้นถอดได้กลายเป็นตัวนี้อ้าวแล้วเด้งไปไหนแล้วนั่นน่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับเคลียร์เรียบร้อยถ้าน้องเคลียร์เรียบร้อยถอดเป็นแล้วประเด็นแล้วค่ะ ถอดได้ไหมอะ ถอดได้ไหมอะ น้องถอดถอดยังไม่ได้นะครับนะเพราะตอนนี้มันอยู่ในรูปของ root ของจำนวนเต็มบวกกับ root จำนวนเต็มนะครับ มันขาดใครขาดสองเติมสองได้ไหม ได้แต่เวลาเราเติมวิธีการเติมเราเติมยังไงดีเราจะเติมไปดื้อๆทื่อๆเลยไหมไม่เราจะเอา root สองคูณทั้งเศษคูณทั้งส่วนครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับนะเคลียร์แล้วนะทุกคนรู้เทคนิคตัวนี้แล้วพี่ขออนุญาตเอาเทคนิคตัวนี้ออกไป โยกไปเลยครับเอาไปข้างนอกก่อน จะได้มีพื้นที่ในการจดนิดหนึ่ง น้องจ๋า x ตัวนี้เรารู้ว่ามันก็คือสองบวก root สาม ทั้งหมดเนี่ยหารด้วยครับ root สองบวกกับ root ของสองบวกกับ root สามใช่ไหม เราบอกว่าเราอยากจะสลายนะฮะ root ตัวนี้ก่อนทีนี้จะสลายได้มันจะต้องมีสองเนี่ยคูณอยู่ข้างหน้าตรงนี้คูณอยู่หน้า root สามดังนั้นเราจะเอา root สองคูณทั้งเศษคูณทั้งส่วนเข้าไปฮะ คูณ root สองทั้งเศษและส่วน คูณเข้าไป ปึ้ง ดู ทุกคน คูณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้กลายเป็นใครอ่ะตัวเศษเนี่ยกระจายเลยก็ได้ครับ เอา root สองคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ เนี่ยวงเล็บด้วยนะ เนี่ย root สองคูณสอง สอง root สองให้ตายเหอะ root สองคูณกับ root สามกลอันดับเดียวกันจับคูณกันได้ เอาตัวเลขในใน root ตัวเนี้ยในกลตัวเนี้ยคูณกันได้เลยก็ได้ ได้ root หกถัดมาครับตัวส่วนครับ ตัวส่วนเนี่ยเอา root สองคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บนะครับ root สองคูณ root สองได้สองโอเคนะ ตัวนี้นะ ถัดมา root สองไปคูณกับ root ของก้อนนี้ น้องกลอันดับเดียวกัน เป็น root root เหมือนกันถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเอาสองตัวเนี้ยคูณกระจายเข้าไปได้เลยครับสองคูณสอง สี่ สองคูณกับ root สามก็กลายเป็นสอง root สามตายตายง่ายขึ้นไหมดูง่ายขึ้น ถอดได้ยัง ถอดได้แล้ว ถอดเลยครับน้องครับ ถอดเลยไม่ต้องอายทุกคนกลัวอะไรคนเยอะแยะ นี่อะไรนะ บวกกันได้สี่คูณกันได้สาม สามกับหนึ่งแค่นี้เองค่ะสามกับหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเนาะแสดงว่าครับถอดออกมาปั๊บนะฮะ ถอดปุ๊บ ไอ้ข้างบนเหมือนเดิมก่อนนะ ขออนุญาตเขียนนิดนึงนะ น้องฟ้าบหารด้วยใครสองบวกด้วยครับ ใส่วงเล็บไว้หน่อยก็ได้ มันก็คือ root สามกับ root หนึ่งเอามารอไว้แล้ว เครื่องหมายเหมือนกับเครื่องหมายที่อยู่ในอยู่ข้างใน root อ่าตัวนี้ก็คือบวกนะฮะ เสร็จเรียบร้อย นั่นก็แสดงว่าครับ นั่นก็แสดงว่า โอ้ยตัวเศษนี่เขียนบ่อย ต้องเขียน ต้องเขียนทุกบรรทัดเลยนี่หว่า อ่ะมา ตัวส่วนข้างล่างครับเป็นใครครับ root หนึ่งตัวนี้มันได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามเพราะฉะนั้นนะครับนะตัวนี้ก็คือสามบวกกับ root สามมาและ คราวนี้เราจะ conjugate อ่ะ เอาทั้งเอา conjugate ของตัวส่วนเนี่ยคูณทั้งเศษคูณทั้งส่วนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาและอันนี้ดูง่ายแหละครับทุกคนครับ มาน้องครับ คูณด้วยครับ conjugate ของตัวส่วนทั้งเศษและส่วน conjugate ของมันก็คือตัวเดิมอ่ะแต่เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางอ่าก็คือคูณด้วยสามลบ root สามทั้งเศษและส่วนลุย สุดท้ายเราจะได้ครับไอตัวส่วนน่ะไม่มีปัญหา ตัวส่วนเนี่ยมันคือผลต่างกำลังสองก็หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังได้หน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองทีนี้ตัวเศษ ตัวเศษเนี่ยเวลาเราคูณเราจะคูณเหมือนพหุนามเลยครับ จับทุกๆตัวของตัวตั้งคูณกับทุกๆตัวของตัวคูณ หนูก็เอาสอง root สองคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บสีแดงก่อนครับ ก็จะได้กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยหก root สองถูกไหมสอง root สองไปคูณสามได้หก root สองถัดมาสอง root สองไปคูณกับ root สามตัวนี้ได้ได้ นี่มันก็คือสอง root หกจริงป่ะ ใช่ไม่ใช่เนาะครับ ได้เนาะตัวนี้นะ root สองไปคูณ root สามมันได้ root หกเคลียร์นะ ได้นะ อันนี้ต่อมาครับ เอา root หกกระจายบ้าง root หกไปคูณกับสาม ได้สาม root หกถัดมา root หกไปคูณกับ root สาม เวลาหนูมองหนูมองอย่างนี้ก็ได้ครับ root หกตัวนี้ก็คือ root สองคูณกับ root สามอ่ะ root สองคูณ root สามไปคูณกับ root สาม root สามเจอกันก็กลายเป็น root สามกำลังสอง root สามกำลังสองก็จะได้สามเพราะฉะนั้นสองก้อนนี้คูณกันก็จะได้ สาม root สอง โอเคนะได้นะอ่างั้นจบแล้ว x ของเราเป็นเท่าไหร่ ก็ได้แล้วคำตอบของเรานะครับ x นะครับเฉยๆของเราตัวเนี้ยก็จะเท่ากับครับ นี่ อันไหนอ่ะอันไหนอ่ะอันไหนบวกลบกันได้บ้างอ่ะเนี่ยหก root สองลบสาม root สองได้เท่าไหร่คะ ได้สาม root สองถัดมาลบสอง root หกบวกสาม root หกก็จะเหลือแค่ root หก อย่างเดียวถัดมาตัวส่วนครับสามกำลังสองลบด้วย root สามกำลังสองตัวนี้ก็ได้ได้หกนั่นเองอ่าพี่บังใช่ไหม พี่เป็นคนอิสลามแล้วเหรอเนี่ยพี่เป็นบังแล้วเนี่ย <laughs> นะเรียบร้อยแล้วเนาะพี่มันเล่นมุกไอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยได้ x เรียบร้อยแล้วอ่ะคราวนี้ค่า y ครับ y ก็ทำแบบเดียวกันจริงไหมครับน้องครับนะแค่เปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องหมายนิดเดียวเองเห็นปะได้เนาะได้เนาะได้เนาะอ่ะพี่ไปไวได้ไหมอ่ะในทำนองเดียวกัน ในทำนองเดียวกัน อ่าการเขียนแบบนี้หมายความว่า หมายความว่าขี้เกียจเขียน <laughs> ครับนะถูกต้องเออหมายความว่าขี้เกียจเขียนเคยเจอแม่อาจารย์ที่แบบว่าในทำนองเดียวกัน ก็คือขี้เกียจเขียนแล้วอะวิธีการซ้ำกันอะวิธีการเหมือนกันอะในทำนองเดียวกัน y ตัวนี้ของเราคือใครนะ สองลบ root สามใช่ไหมแล้วหารด้วยใครนะ หารด้วยครับ ส่วนด้วยตัวนี้ก็คือ root สองลบด้วยครับ root ของสองลบ root สามแล้วก็ทำแบบเดียวกันน่ะก็คือเอา root สองเนี่ยคูณทั้งเศษคูณทั้งส่วนก่อนหลังจากนั้นเราก็จะได้ครับ y ของเราก็จะเท่ากับ เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะได้ ได้นี่สอง root สอง ลบด้วย root หกหารด้วยครับตัวส่วนข้างล่างก็ สองลบด้วย root ของสี่ลบ สอง root สามเหมือนเดิมเลยเนี่ยเห็นไหม ก็ในทำนองเดียวกันจริงๆนั่นแหละนะครับน้องครับนะตัวเนี้ยถอดได้ถอดได้กลายเป็นอะไรนะบวกกันได้สี่คูณกันได้สามก็สามกับหนึ่งอีกแล้วอ่ะ งั้นก็สุดท้ายก็จะได้ครับมันก็คือสอง root สองลบ root หกหารด้วยครับ ข้างล่างเนี่ยสองลบด้วยครับวงเล็บคือ root สามเอามาตั้ง root หนึ่งเอามาตั้งหลังจากนั้นเครื่องหมายตรงกลางระหว่างมันเนี่ยจะเหมือนกับเครื่องหมายที่อยู่ใน root ก็คือลบ โอเคนะได้นะเอาลบคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บนะครับกลายเป็นลบ root สามแล้วก็บวกด้วย root หนึ่ง root หนึ่งของเราก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสองก็จะได้ได้สาม สอง root สองลบ root หก ส่วนด้วยครับสามลบ root สาม แสดงว่านะครับเดี๋ยวเราพอทำออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจนบรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะครับค่า y ของน้องน้องลองเดาสิมันควรจะเป็นใคร ทำแบบยาวๆให้ก็ได้นะครับนะนี่ทุกคนครับกลัวที่ไหนอ่ะเนี่ย เนี่ย นะแต่ถ้าอยู่ในห้องสอบนะหนูบอกเลยว่าอ๋อพี่ภูมิชัวร์เลยมันต้องเป็น เนี่ยมันต้องเป็น conjugate ของอีตัวเนี้ยน้องถูกไหมมันก็คือสาม root สองแล้วก็ลบ root หกแน่ๆจริงป่ะอ่าถ้าเกิดน้องลองกระจายออกมาจริงไหมครับอ่าแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ทำยาวๆทำแบบตรงๆให้ เราก็แค่เอา conjugate ของตัวส่วนเนี่ยคูณทั้งเศษคูณทั้งส่วน โอเค แค่นี้เองนะครับกระจายออกมาครับมาค่ะ y ของเราจะได้ใครนะครับตัวเศษ ตัวส่วนเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็คือสามกำลังสองลบด้วย root สามกำลังสอง ตัวเศษคูณกระจายกันปุ๊บเรียบร้อยมันจะได้ครับหก root สองถูกไหมครับนะ ถูกป่ะสอง root สองไปคูณกับสาม สอง root สองไปคูณกับ root สามก็บวกด้วยครับสอง root หก ลบ root หกตัวนี้เอา root หกไปคูณกับสามก็ได้เป็นลบสาม root หก ลบ root หกตัวนี้ไปคูณกับ root สามสุดท้ายก็จะได้ครับมันก็จะได้ได้ใคร ลบสาม root สองคิดเลขออกมาอีกนิดนึงนะตัวนี้นะสุดท้ายเราจะได้ว่าครับ y ของเราจึงเท่ากับ อ่าข้างบนได้ ตัวเศษได้สาม root สอง ลบด้วย root หกข้างล่างนี้ได้ได้หก เพราะฉะนั้นอยากได้ x บวก y ยังไม่ต้องกำลังสองก่อนก็ได้น้องครับนะ x บวก y ตัวนี้ ตัวส่วนเนี่ยมันเป็นหกเหมือนกันหมดอ่ะเอาตัวเศษรวมกันได้เลยก็สาม root สองแล้วบวกด้วย root หก บวกด้วยสาม root สองแล้วลบด้วย root หก root หกตัดกันได้สุดท้ายจะเหลือแค่ หก root สองส่วนด้วย หก x บวก y จึงเท่ากับ root สองเพราะฉะนั้นครับ เราอยากได้ x บวก y ทั้งหมดกำลังสองก็คือ root สองกำลังสองก็จะได้สองนั่นเองจบ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อนี้ โอเคเนาะ ได้เนาะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าถ้าเกิดน้องเป็นเด็กคิดเลขเร็วคิดเลขไวนะครับพี่ว่าข้อนี้ก็ไม่ได้เสียเวลามาก นะใช้เทคนิคตัวนี้ไปก็ แก้ไม่กี่บรรทัดก็สามารถแก้หาได้ว่า x กับ y เป็นใครจับ x กับ y บวกกันแล้วทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้คำตอบ จดให้เสร็จนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ฟรีหน้าจอเอาไว้ให้ อ่านะข้อนี้ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับน้องครับนะขอแค่หนูรู้เทคนิคในการทำโจทย์นะครับรู้ว่าควรจะเริ่มยังไงควรจะไปยังไงดีมันถึงจะทำให้เราคิดเลขได้ง่ายคิดเลขได้ถูกต้องนะครับแค่นี้น้องก็สามารถเก็บคะแนนข้อนี้ได้ นะครับหลังจากนี้ของพี่นะครับนะก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของพี่เอ๋บ้างนะครับก็ขอให้น้องติดตามช่อง We by the Brain เอาไว้นะครับกด Follow กด Subscribe นะครับนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่อง We by the Brain ของพวกพี่นะครับสำหรับวันนี้ของพี่มีเพียงเท่านี้ขออวยพรขอให้น้องทุกคนโชคดีกับการสอบสอบติด mwit สอบติดกำเนิดวิทย์หรือโรงเรียนอะไรก็ตามที่น้องต้องการนะครับขอให้น้องทำได้แล้วก็สอบติดอย่างที่น้องใฝ่ฝันทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย